นี่เราเดินทางมาส่งมอบรถ Almera Sportech VL นะคะ กับน้องสาจากจังหวัดอยุธยาค่ะ วันนี้นะคะพี่นุ้ยพามาพบกับเจ้า Almera นะคะ ตัว Sportech VL นะคะ และเราพามาพบกับเจ้าของรถกันนะคะ กับน้องสานะคะ จากอยุธยากันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะน้องสา
สวัสดีค่ะพี่นุ้ยค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหบริการดีมากเลยค่ะส่งรถถึงที่เลยค่ะ ค่ะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจติดต่อพี่นุ้ยนะคะติดต่อได้เลยนะคะคุยง่ายบริการดีมากเลยค่ะ
นี่คือหนึ่งเสียงยืนยันจากน้องสานะคะเป็นยังไงบ้างไปหาพี่ถึงโชว์รูมเลยเซ็นไฟแนนซ์เป็นยังไงคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้โห อ่าดีค่ะเพราะว่าไฟแนนซ์บริการดีด้วยพี่นุ้ยบริการดีด้วยค่ะรถก็ได้เร็วมากเลยค่ะไฟแนนซ์ผ่านเร็วค่ะ
ผ่านง่ายไหมคะ
ผ่านง่ายง่ายมากค่ะ
พยายามที่จะบอกลูกค้าทุกท่านเลยนะคะว่าน้องสาเป็นข้าราชการนะคะ
<laughs>
เป็นคุณครูผ่านง่ายผ่านง่ายหนึ่งเสียงยืนยันเลยว่าพยายามจะย้ำว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ง่ายมาก
ใช่ค่ะค่ะถ้าคนไหนสนใจติดต่อนะคะพี่นุ้ยได้เลยค่ะ <laughs> สาขาบางบัวทองค่ะ
ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณน้องสามากเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้เรามาส่งนอกสถานที่กันนะคะ
ค่ะ
และน้องสาบอกเลยว่าต้องรุ่นนี้รุ่นเดียวถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
กับรุ่น VL Sportech ราคา 659,000 สีเทาบวกค่าสี 5,000 นะคะ
ค่ะ
วันนี้พี่นุ้ยขอบคุณน้องสามาก
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะทุกความไว้วางใจน้องสาเนี่ยเป็นลูกค้าจากการแนะนำจากใครนะคะ
ค่ะ ค่ะพี่นุ้ย ค่ะ คุณอภิวัตรพิมพ์สอนค่ะ
ขอบคุณน้องหนึ่งนะคะน้องหนึ่งเป็นลูกค้าเก่าพี่ 1 ปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราคบกันครบรอบ1 ปีนะคะ แล้วก็แนะนำน้องสาวมาออกรถคันที่2คันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอบคุณน้องหนึ่งน้องดม แล้วก็น้องสาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้พี่นุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะค่ะ เดี๋ยวเราพามาพบกับเจ้าอเมร่ารอบคันคันนี้กันเลยนะคะ